สวัสดีค่ะ ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ วันนี้มาดูการผ่าฟืนของตาพลนะคะ พ่อของน้องแหม่มนะคะว่าตาพลผ่าฟืนยังไงนะคะ อันนี้คือตาพลพ่อของน้องแหม่มนะคะ ที่เป็นน้องสาวที่ทำงานด้วยกัน สวัสดีจ้าตาพลั
คร บ สวัสดีครับ
แหมตาพลสวัสดีแล้วนะคะ
อ่า
วันนี้ยายพันธุ์ไม่มา ถ้ายายพันธุ์มาก็จะมาเป็นนางเอกประจำช่องเลยนะคะยายพันธุ์เฝ้าบ้านนะคะ ให้ตาพลมาคนเดียวนะคะ ตาพลก็มา อันนี้คือไม้ที่ตาพลไปหามาจากไหนคะ
เอ่อเนี่ยจับมาจากทุ่งเออ
อันนี้คือไม้ที่ตาพลเอามาจากทุ่งนะคะ ตาพลก็จะเอามาเลาะเลาะเปลือก ทำไมต้องเลาะเปลือกด้วยคะพ่อ
อ่าเวลาเป็นถาดอ่ะอ่ามันจะได้เอ่อได้ไม้แก่นทั้งหมด
อ๋อคือที่ตอนนี้พ่อแกกำลังเลาะเปลือกออกนะคะ
เออ
อันนี้คือเปลือกที่แกเลาะออกนะคะ และแกก็เอาแค่ไม้แกนนะคะ เป็นแกนแกนมา เพราะว่าแกจะตัดแล้วเอาไปทำถ่านนะคะ เห็นไหมคะว่าแกทำแบบฝีมือและคุณภาพจริงๆ แกบอกว่าถ้าเราไม่เลาะไม่เลาะเปลือกตัวนี้ออกนะคะ แล้วใส่ไปเลยมันจะถ่านที่ออกมาก็จะไม่มีคุณภาพนะคะ อันนี้คือเครื่องตัดนะคะ เครื่องที่แกจะตัดเป็นท่อนๆ เอาไว้ไปเผาใช่ไหมพ่อ
เออ
อันนี้คือเครื่องมือในการตัดนะคะ
นี่แหละ
เนี่ยพอตัดไปแล้วมันจะเป็นท่อนๆอย่างนี้นะคะ
หาง่ายๆ อ่า
พ่อแกก็จะเอาไปเผาถ่านนะคะ พ่อบอกว่าหารายได้พิเศษนะคะ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ไปเก็บท่อนไม้ที่อยู่ตามไร่ตามนานะคะ เก็บมาแล้วก็เอามาเลาะเปลือกแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปเผาถ่านนะคะ อันนี้คือแบบเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ ตาพลเนี่ยครอบครัวตาพลเป็นครอบครัวที่ขยันมากนะคะ ไม่ว่าตาพลยายพันธุ์แล้วก็น้องแหม่มนะคะ ขยันนะคะ ตาพลนี่ไม่เคยอยู่เฉยไม่เคยอยู่บ้านนะคะ ไปบ้านทีใดยายพันธุ์ก็บอกว่าตาพลไปที่ทุ่งนานะคะ แกขยันมากเป็นคนแก่ที่มีคุณภาพ เราแก่ไปต้องเอาตัวอย่างตาพลยายพันธุ์นะคะ เพราะว่าเป็นคนแก่ที่มีคุณภาพจริงๆเห็นไหมคะ แกทำอย่างมีความสุขแกยิ้มไปด้วยนะคะ ยิ้มไปด้วยทำไปด้วย มาหาแกทีไรนะคะ แกก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อของฟ้าใหม่คนหนึ่งนะคะ มาเล่นที่บ้านแก แกก็เรียกกินข้าว เราก็กินเหมือนบ้านเราเลยนะคะ เพราะเราก็รักกันมานานเนาะ มีอะไรเราก็ไปไหนมาไหนแล้วก็มีอะไรมาฝากเราก็ฝากแก แกมีอะไรก็ฝากเรานะคะ แบ่งกันไป แบ่งปันกันนะคะ ตอนนี้แกก็กำลังเคาะ เคาะไม้อยู่นะคะ อันนี้ไม้ที่แกเอามาจากทุ่งนานะคะ นี่เปลือกนะคะ เปลือกนี่พ่อเอาไปทำอะไรคะเปลือก
อ่าอันนี้เอาไปเป็นฟืนเออตอนอ่าเออ
ส่วนเปลือก เปลือกนี่พ่อเอาไปทำฟืน
อ่า ทำฟืนใส่เอ่อก้นเตา
อ๋อ
เออ
เห็นไหมคะเราก็ได้ความรู้ใหม่อันนี้เปลือกที่พ่อแกเลาะเนี่ยค่ะนี่คือแกเลาะเนาะที่พ่อเลาะแล้วเอาเปลือกมาทิ้งตรงนี้นะคะ เปลือกคือเอาทำฟืนนะคะทำฟืนกับเตา คือพ่อจะมีเตานั่นตัวเตาใช่พ่อเตาเผาถ่าน
เออเออเตาถ่าน
เดี๋ยวพาไปดูเตาเผาถ่านของพ่อนะคะ เตาเผาถ่านมันจะเป็นถังนะคะ อันนี้คือ เตาเผาถ่านนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือเตาที่จะเผาถ่านเพราะว่าที่เผาอย่างนี้คือจะได้ไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะคะอันนี้คือที่ที่เราจะจุดไฟนะคะเปลือกไม้เมื่อกี้ที่พ่อบอกว่าเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการที่เราจะเผาถ่านนะคะเห็นไหมประโยชน์มากมายนะคะเปลือกเราก็สามารถนำมาเป็นเชื้อเพลิงได้นะคะนี่คือเป็นการเผาถ่านแบบวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ แกเป็นคนที่ขยันมากนะคะบ้านหลังนี้คือ <coughs>
แล้ว
ก็ได้ดูแล้วนะคะว่าการเผาถ่านเนาะ การที่เราจะเผาถ่านให้มีคุณภาพ เราต้องนำไม้ที่เราได้มานะคะ มาเลาะเปลือกออกก่อน แล้วก็เอาแต่แกนมันแบบนี้นะคะเพื่อที่ถ่านออกมามันจะ มีคุณภาพส่วนเปลือกเราไม่ได้ทิ้งนะคะเปลือกที่เราได้มาเราก็เอาไปเป็นเชื้อเพลิงในการเผาถ่านได้เห็นไหมคะ วิถีชาวบ้านจริงๆเขามีความรู้เยอะแยะมากมายที่เราไม่รู้นะคะอย่างเราเนี่ยเผาทั้งเปลือกแล้วทีเราก็ทิ้งเปลือกนะคะ แต่ท่านสามารถใช้ได้ทุก ทุกทุกอย่างที่เป็นกิ่งไม้เนี่ยมีประโยชน์ ทั้งหมดนะคะ ท่านก็เคาะไปนะคะทำไปอย่างมีความสุขนี่แหละค่ะชีวิตของตาพลในแต่ละวันนะคะ ถ้าไม่ไปนานะคะไปถางหญ้าก็ จะไปหาเก็บ นี่แหละค่ะไปเก็บไม้ จากทุ่งนานะคะเอามาเผาถ่านนะคะเป็นรายได้ด้วยได้ใช้เองด้วยแล้วก็เป็นรายได้ด้วยใช่ไหมคะพ่อ
ครับ
อืมเห็นไหมคะมีรายได้แล้วก็ยังใช้จ่ายเอามาใช้ที่บ้านได้ด้วยได้รายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะคะอันนี้คือกองไม้ที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว เตรียมที่จะเอาเข้าเตานะคะ อันนี้ก็คือเครื่องตัดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนได้ความรู้เพิ่มแล้วใช่ไหมคะว่า ทำไม ตาพลแกต้องเลาะเปลือกไม้ออกนะคะ ก็เพราะว่าเปลือกไม้ถ้าเราเผาไปด้วยถ่านที่ออกมามันจะไม่สวยและไม่มีคุณภาพนะคะไม่ได้ราคาแกก็เลาะเปลือกไม้ออกนะคะก็เป็นความรู้อีกความรู้หนึ่งที่เราได้นะคะในการที่เรามาดูตาพลนะคะ เผาถ่านแล้วแกกำลังเลาะ ไม้ที่เอามาจากทุ่งนานะคะเอาเปลือกออกนะคะเปลือกก็มีประโยชน์เราไม่ได้ทิ้งเอาไปเป็นเชื้อเพลิงในการเผาถ่านได้นะคะ วิถีชีวิตแบบ ง่ายๆและมีความสุขของตาพลนะคะ เป็นไงบ้างคะวิถีชีวิต แบบบ้านๆของตาพลนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องฟ้าใหม่ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ